สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยด้วยการสั่งซื้อเสื้อยืด The Critics ได้แล้ววันนี้ค่ะ ย้อนคำพูดลุงตู่ค่ะแฉเบื้องหลังเสื้อแดงลั่นไม่มีอำนาจไหนสั่งผมได้ขณะคืนถิ่นขุมกำลังยึดอำนาจทภ.1 ชื่นมื่นกลางวงล้อมค่ะ ในโลกออนไลน์ค่ะได้มีการแชร์คลิปของพลเอกประยุทธ์ค่ะที่เคยพูดไว้ครั้งหนึ่งนะโดยท่านเนี่ยได้บอกว่าผมไม่ได้เป็นศัตรูกับทั้ง Yellow Shirt นะเสื้อแดงบอกว่าผมไม่เป็นธรรมไม่ใช่การเมืองแต่ใครล่ะเอาคนพวกนี้เนี่ยมาเผาศาลากลางเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาพูดกับผมแบบนี้อันนี้เป็นการตัดสินใจของผมคนเดียวเลยนะไม่มีใครเกี่ยวข้องทั้งสิ้นไม่มีอำนาจไหนมาสั่งผมได้ในเรื่องนี้ค่ะ บิ๊กตู่ค่ะได้ไปร่วมงานพิธีวันสถาปนากองทัพภาคที่ 1 ค่ะครบรอบปีที่ 115 นะซึ่งมีพลโทอมฤตบุญสุยาค่ะแม่ทัพภาค 1 ให้การต้อนรับขณะที่พลเอกประยุทธ์ค่ะมีสีหน้ายิ้มแย้มในวงล้อมทหารโดยได้ร่วมพูดคุยกับผู้บังคับบัญชานะของกองทัพภาคที่ 1 ทั้งอดีตและปัจจุบันค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมาค่ะที่กองทัพภาคที่ 1 ค่ะพลเอกพนายแคล้วปลอดทุกข์ค่ะผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธีงานวันสถาปนากองทัพภาคที่ 1 ครบรอบปีที่ 115 วันที่ 13 มกราคม 2568 โดยมีพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีพลเอกบัณฑิตมลายอาริสูรองคมนตรีในฐานะอดีตแม่ทัพภาคที่ 1 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีในฐานะอดีตแม่ทัพภาคที่ 1 คณะผู้บังคับบัญชาชั้นสูงนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติตลอดจนส่วนราชการต่างๆเข้าร่วมในพิธีค่ะซึ่งมีพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่ 1 ให้การต้อนรับค่ะขณะที่พลเอกประยุทธ์ค่ะก็มีสีหน้ายิ้มแย้มในวงล้อมของทหารนะคะโดยได้ร่วมพูดคุยกับผู้บังคับบัญชาของกองทัพภาคที่ 1 ทั้งอดีตและก็ปัจจุบันค่ะพร้อมทั้งยิ้มแย้มทักทายสื่อมวลชนบอกว่าสวัสดีปีใหม่นะคะโดยในพิธีค่ะประกอบไปด้วยพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในกองบัญชาการกองทัพภาคที่ 1 การถวายความเคารพพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 6 และพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่กำลังพลและหน่วยงานค่ะกองทัพภาคที่ 1 ค่ะได้รับสถาปนาขึ้นเมื่อปี 2453 ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้รวม 3 กองพลประกอบด้วยกองพลที่ 1 มณฑลทหารกรุงเทพกองพลที่ 2 มณฑลนครชัยศรีและกองพลที่ 3 มณฑลกรุงเก่าค่ะจัดตั้งเป็นกองทัพที่ 1 ค่ะโดยมีพลตรีพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นกำแพงเพชรอัครโยธินดำรงตำแหน่งแม่ทัพพระองค์แรกก่อนที่จะเปลี่ยนนามหน่วยเป็นกองทัพภาคที่ 1 ค่ะซึ่งก็มีภารกิจสำคัญการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศนะคะด้วยการเตรียมกำลังให้มีความพร้อมในการรักษาความสงบเรียบร้อยค่ะโดยพิจารณาระดับการใช้กำลังตามสถานการณ์พร้อมทั้งจัดตั้งกองอำนวยการติดตามสถานการณ์ค่ะเพื่อทำหน้าที่ควบคุมบังคับบัญชาและรายงานสถานการณ์ตามสายการบังคับบัญชาได้ทันทีการพัฒนาประเทศปฏิบัติหน้าที่ในบทบาทของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่ 1 ดำเนินการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติต่างๆในพื้นที่กรุงเทพมหานครและ 25 จังหวัดภาคกลางตลอดจนสนับสนุนงานของรัฐบาลตามที่ได้รับมอบหมายค่ะ นอกจากนี้ค่ะในโลกออนไลน์ค่ะได้มีการแชร์คลิปของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะที่เคยได้พูดไว้ในครั้งหนึ่งนะโดยท่านเนี่ยได้บอกว่าผมไม่ได้เป็นศัตรูนะทั้งกับ Yellow Shirt อะไรไม่ใช่ที่เขาพูดกันเนี่ยนะคะบอกว่าไม่ใช่ผมนะมีการใช้อาวุธสงครามผิดไหมผิดอาญาไหมวันนี้ที่ติดคุกอยู่ทุกวันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะเสื้อแดงบอกว่าผมไม่เป็นธรรมไม่ใช่การเมืองนะโอเคอาจจะเกิดขึ้นในสถานการณ์การเมืองนะในเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยแต่ใครล่ะเอาคนเหล่านี้มาเผาศาลากลางนะใครล่ะเอาคนเหล่านี้มาใช้อาวุธเนี่ยนะไล่ยิงทหารยิงเจ้าหน้าที่ของรัฐนะยิงสถานที่ราชการใครนะเขารับกันบ้างหรือเปล่าล่ะว่าใครเป็นคนทำนะหลักฐานเนี่ยก็มีชัดเจนอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาพูดแบบนี้กับผมอันนี้เป็นการตัดสินใจของผมคนเดียวเลยนะไม่มีใครมาเกี่ยวข้องทั้งสิ้นนะไม่มีอำนาจไหนมาสั่งผมได้นะเรื่องนี้เนี่ยพอเป็นเรื่องของคอขาดบาดตายนะพูดจริงเนี่ยก็เป็นเรื่องของอันตรายเรื่องความเสี่ยงของผมที่มีอยู่เนี่ยครอบครัวก็ไม่รู้นะแล้วก็จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยผมก็บอกว่าผมและก็ครอบครัวก็ไม่ได้มีความสุขมากมายนักนะเพียงแต่มีความสุขที่ได้ทำงานนะทำเพื่อประเทศชาติเขาก็ต้องเสียสละเหมือนกับผมที่เสียสละเหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นคลิปนะในอดีตของลุงตู่นั่นเองที่ได้มีการพูดถึงนะในสถานการณ์ในตอนนั้นนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ